ซนเฮือนมิน แข้งเอเชียที่เนย์ม่าร์ชื่นชม ภาพสุดประทับใจที่หลายๆคนคงเห็นไปแล้วนะครับ นั่นคือซนเฮือนมินแลกเสื้อกับซูเปอร์สตาร์บราซิลอย่างเนย์ม่าร์ ภาพนี้เกิดขึ้นหลังจากจบเกมอุ่นเครื่องที่เกาหลีใต้นั้นเปิดบ้านและก็พ่ายให้กับบราซิลไป1-5 ครับ หลายๆคนมองภาพนี้แล้วอาจจะคิดว่านี่คือการแลกเสื้อธรรมดาธรรมดาครับ ใครๆก็สามารถทำกันได้ตามปกติหลังจบเกมที่แข่งขันกัน แต่สำหรับซนเฮือนมินมันคงไม่ใช่แบบนั้นแหละครับ เพราะว่าตัวเขาเองตั้งใจและก็ตั้งหน้าตั้งตารอที่จะแลกเสื้อกับซูเปอร์สตาร์ที่เขาชื่นชมมาตลอด ก่อนหน้าจะเกิดการแลกเสื้อขึ้นครับซนเฮือนมินเองนั้นตั้งใจอย่างยิ่งแหละว่าจะแลกเสื้อกับเนย์มาร์ให้ได้ แต่ซนเองก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเนย์มาร์นั้นจะอยากแลกเสื้อหรือว่าพอจะรู้จักเขาหรือเปล่า ซนจึงได้ฝากเพื่อนร่วมสโมสรสเปอร์ซึ่งเป็นชาวบราซิลแล้วก็เพื่อนร่วมทีมชาติของ เนย์มาร์นั่นคือเอเมอร์สันรอยัล ซนให้เอเมอร์สันรอยัลนั้นช่วยถามนะครับว่า เนย์มาร์รู้จักเขาบ้างไหม แน่นอนครับเอเมอร์สันเองตอบเลยว่า ทางด้านของ เนย์มาร์นั้น รู้จักซนสิเพราะเนย์มาร์เองก็ ชื่นชมซนเหมือนกันนะ เพราะซนเองก็เป็นซูเปอร์สตาร์อีกหนึ่งคน โอ้โหทันทีที่ซนได้รู้ข้อความก็ตื่นเต้นมากนะครับ อาการตื่นเต้นแบบนี้ทำเอาทางด้านของเอเมอร์สันรอยัลถึงกับแซวเลยว่าเฮ้ยซน นายนี่มันเหมือนไม่ใช่เกาหลีนายมันบราซิลหรือเปล่าถ้าชอบเนย์มาร์ชื่นชมอะไรขนาดนี้ ซึ่งแน่นอนครับ เอเมอร์สันเองก็ยังได้เปิดเผยเพิ่มเติมว่า ก่อนเกมที่เนย์ม่าร์นั้นจะลงทำการแข่งขันกับทีมชาติเกาหลีทางด้านของเอเมอร์สันเองก็ได้ส่งข้อความไปบอกเนย์มาร์ว่า เนย์มาร์ นายพอจะแลกเสื้อกับซนเฮือนมินได้ไหม เพราะว่าซนเฮือนมินน่ะเป็นแฟนตัวยงของนายเลยนะ และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็อย่างที่ภาพที่ทุกคนได้เห็นแล้วครับว่าเนย์มาร์เอง แลกเสื้อด้วยความยินดีกับซนเฮือนมินหลังจากจบเกม เอเมอร์สันเองยังพูดถึงซนเฮือนมินอีกเล็กน้อยครับถึงความใจดี ของซนเฮือนมินที่มีต่อเพื่อนร่วมทีมโดยเอเมอร์สันบอกว่าทันทีที่เขามาถึงสเปอร์เนี่ยเขาเองก็พยายามจะพูดภาษาอังกฤษแหละครับแต่ซนเฮือนมินจะบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรนายพูดโปรตุเกสหรือว่าสเปนที่นายถนัดได้เลย นั่นเป็นสิ่งเล็กๆธรรมดาธรรมดาครับที่ซนเฮือนมินนั้นทำให้เอเมอร์สัน แต่เอเมอร์สัน รู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพราะว่าซนนั้นทำให้เขารู้สึกสบายใจเมื่อได้เข้ามาพูดคุยกับซน ซนเฮือนมินก้าวข้ามกำแพงในการดูถูกในอดีตนะครับ เราปฏิเสธไม่ได้ว่าในอดีตนั้นนักเตะยุโรปหรือว่าอเมริกาใต้มักจะมองชาวเอเชียอย่างเราว่าเป็นพวกที่เล่นฟุตบอลได้ด้อยกว่าพวกเขา แต่ด้วยผลงานในสนามที่ยิงเกิน 20 ประตูต่อฤดูกาล ได้ถึง 2 ฤดูกาลติดต่อกันนะครับ โดยเฉพาะในปีล่าสุดที่กดไปถึง 23 ประตูในพรีเมียร์ลีก ส่งให้ซนนั้นขึ้นไปคว้ารางวัลดาวซัลโวร่วมกับโมซาลาห์ดาวยิงทีมชาติอียิปต์ของลิเวอร์พูล ที่ยอดเยี่ยมไปกว่านั้นครับ 23 ประตูที่ซนทำได้ ไม่มีสักประตูเลยครับที่มาจากลูกจุดโทษ บนใบหน้าเปื้อนยิ้มของซนเฮือนมิน ทำให้เรารู้ว่าเขาดีใจอย่างมากครับ ที่มีโอกาสได้แลกเสื้อกับนักเตะที่เขาชื่นชม แต่ซนเองจะรู้ไหมว่า ซนต่างหากครับที่ทำให้ชาวเอเชียอย่างเราภูมิใจ ที่มีนักเตะระดับโลก ชื่นชมในตัวซนเฮือนมินเช่นเดียวกัน นี่แหละฟุตบอล ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้กับช่องทศเวลาด้วยนะครับ